ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ185,000 บาท
ข้างละ
ข้างละ ผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่16เดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่16นะฮะจำไว้นะฮะ16ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
16 อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
444
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3มื้อ
3 มื้อ
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลส
ครับ
เหมือนคนพิการน่ะ
อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างดิ
ครับได้ อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลเนี่ยเหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ